ผมเริ่มเล่น street magic ใหม่ๆกลเนี้ยดังมาก ช่วงนั้นนักมายากลที่ดังคือเดวิดเบน ผมเห็นเดวิดเบนเล่นกลนี้นะ ผมมองว่าเตรียม ผมมองว่าเตรียมเลย เตรียมเลย เป็นไปไม่ได้ กลเนี้ยมึงเตรียม 100%เล่นจริงไม่ได้แน่นอน เตรียม 100%ดูยังไงก็เตรียม กลมันเป็นยังไง กลเนื้อกลมันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆ คุณตั้มฟังผมนะ ผมคว่ำไพ่ไว้หนึ่งใบในสำรับ ผมคว่ำไพ่ไว้หนึ่งใบในสำรับ คุณตั้มรู้ไหมว่าผมคว่ำเบอร์อะไร ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหมส่วนใหญ่คนก็จะคิดแต่เบอร์ง่ายๆพวก คิงโพดำเอโพดำอะไรแบบเนี้ย คุณตั้มมองมาที่มือผมนะ มองมาที่มือผมนะ มองที่มือผม หนึ่ง สอง อ่ะ คุณตั้มคิดถึงเลขอะไรดอกอะไร พิมพ์มาได้เลยนะ พิมพ์มาได้เลย เอาคุณตั้มนะ เบอร์7 7มีดอกจิกข้าวหลามตัดโพแดงกับโพดำ คุณตั้มเอา7อะไร เอา7อะไร7ดอกจิกข้าวหลามตัดโพแดงหรือว่าโพดำ7โพแดงไพ่มีเยอะแยะ ไพ่มีเบอร์ A 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีแจ็คมีแหม่มมีคิง แต่คุณตั้มเลือกเบอร์7เว้ย1ใน13เลือกเบอร์7ไม่พอมันยังมีดอกจิกข้าวหลามตัดโพแดงโพดำไม่เลือก7อย่างอื่นด้วยนะเลือก7โพแดง นี่คือสิ่งที่คุณตั้มเลือก ถูกไหม ตะกี้ผมเอาไพ่ไปใต้โต๊ะผมคว่ำไพ่ไว้ใบหนึ่ง ไม่มีใครรู้นอกจากผมถูกไหม หน้าที่ผมคือผมต้องทำให้คุณตั้มรู้ว่าผมคว่ำเบอร์อะไร โดยการทำแบบเนี้ย ส่งกระแสจิตผ่านจอนะเว้ย แล้วก็ดีดนิ้วไปหนึ่งทีแม่งส่งพั่วไปเลย คุณเชื่อไหมพอผมทำแบบเนี้ยนะ แล้วผมทำเงี้ยนะ แม่งเจ็ดหัวใจแม่งเข้าไปอยู่ในหัวคุณเลย <laughs> จริงๆหาว่าโกหกนะเดี๋ยวหาว่าโกหกนะอ่ะมาดูผมจะเปิดให้ดูช้าๆนะผมเปิดให้ดูแบบช้าๆนะ นี่นะครับ นี่นะครับผมมีไพ่หนึ่งสำรับไม่ใช้ความไวของมือเลยนะ ดูนะครับนี่นะครับ ผม space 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 มา space มาจะมีคว่ำอยู่หนึ่งใบนะ จะมีไพ่คว่ำอยู่หนึ่งใบเห็นไหม นี่นะครับจะมีไพ่คว่ำอยู่หนึ่งใบ ไอ้เบอร์คว่ำคือเบอร์7โพแดง ตรงเป๊ะ 100% แฟร์ไหม อันนี้ผมเล่นแนวแบบผมสื่อกระแสจิตไปหาเขาใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เล่นแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะเล่นว่า ผมมีคำทำนายผมทายไว้ก่อนแล้วอย่างที่ผมบอกว่าตอนผมเป็นเด็กเนี่ยนะกำลังฝึก street magic ใหม่ๆผมเห็นนะเป็นไปไม่ได้ คนมันจะพูดเบอร์อะไรก็ได้ดอกอะไรก็ได้แล้วมันจะคว่ำ มันจะเป็นไปได้ไงวะมันไม่มีทางอยู่แล้วถูกไหมเบอร์อะไรก็ได้ ดอกอะไรก็ได้ จะเล่นอีกทีหนึ่ง ก็ได้ไม่ใช่เบอร์เดิมไม่ใช่ดอกเดิม เมื่อก่อนผมซื้อหลักพันนะ ใครอยากได้จองงานแท้นะ งานแท้งานเมอร์ฟี่นะเว้ย690 บาทนะชุดนี้นะใครอยากได้นะ ถูกมาก690ใช่ก็งานเมอร์ฟี่ของแท้งานอเมริกานะครับของแท้นะครับของแท้มาตรฐานโลกนะครับ ราคานี้โคตรถูก ฝึกไม่น่าเกิน3 วันเล่นได้